แล้วมึงจะเคาะทำไมวะนางเบิร์ด
เอ้าซื้อมาแล้วจะทำอะไรก็ได้
ทำอะไรก็ได้มึงจะเคาะทำไมแล้วมันก็เสียหรอก
เอ้ามันเสียตั้งแต่ตอนกูก่อนจะซื้อแล้ว
นี่ตกลง ให้ตังค์ไปมึงซื้อวิทยุเสียมาเนี่ย
ก็ใช่ไงไม่ได้ซื้อมาฟังซื้อมาเคาะซื้อมาเคาะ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  มันไม่รู้จะทำอะไรอะมันดีด
เวน อะไรดีเนี่ย
ก็มันไม่มีอะไรทำมาเจ๊
มึงก็อะไรก็ไม่รู้ วันนั้นก็ไปซื้อซีดีเปล่ามาเปิดไม่มีเสียงพอถามว่ามึงจะฟังทำไมมึงบอกอยากอยู่เงียบๆ
ก็มันเงินของฉันนะเจ๊
มึงเป็นคนยังไงของมึงวะนางเบิร์ดฮะ
เจ๊
อะไร
นี่ฉันมาเป็นลูกจ้างเจ๊ ถ้าเจ๊ไม่มีฉันนี่เจ๊จะมีโอกาสเป็นเจ้านายคนไหม
โอ้ยขอบคุณค่ะ
หน้าฉันเนี่ยเนี่ยดึงลูกค้าให้เจ๊
แม่ ดึงลูกค้าออกจากร้านนะไม่ว่า
เออมีอะไรก็ทำทำไปนะเจ๊
เจ๊
อะไร
นี่ร้านตัดผมใช่ไหม
ร้านตัดผมเข้ามาก่อน
เออนี่ตัดผมได้ไหม
อ้าว ที่นี่ไม่ใช่ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ร้านตัดผมก็ต้องตัดผมได้สิยัง
สระผมได้ไหม
สระผมเนี่ยเนียนกริบ
ใดได้ไหม
ใดจะเอาลอนกี่ลอนก็ได้ทำได้
ย้อมผมได้ไหม
จะย้อมสีอะไร
สีดำ
ดำควัก
อ้าว
รับรองเป็นเดือนยังไม่งอกเลย
อ้าว เก็บตังค์เก็บตังค์เก็บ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 ตังค์
อ่ะ
ไม่ต้องทอน <laughs> ดูดีกว่าเก่าหน่อย
โอ้โหเจ๊
อะไร
เอาไปคืนเลยบาปกรรม
ทำไม
เจ๊โกงเงินพระ
ใช่พระหรือเปล่าน้องเบิร์ด
อ้าวสวัสดีจ้า
อ้าวอ้าวหน่อยเพราะว่าแดดมันร้อน
โอ้ยอ้าวหมายถึงทักทายอะเจ๊ยงอยากมาสระผมนิดนึง
อ๋ออ๋อเฮียแพะจะสระผมเหรอ
เฮียแร้เฮียแร้มาเฮียแพะอะไร
อ๋อ
ที่เล่นนะ
หยอกเล่น
สบายดีเหรอจ้า
สบายดี
นี่
ฮะ
อยาก
เฮียเฮีย
อะไร
นี่ปากเฮียไปอะไรมาเนี่ย
พูดจาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมาจูบ
รักกันรักกัน
บ้าเดี๋ยวก็สิวขึ้น
โอ้
โอ้ยบอกตรงนะนางเบิร์ด
ทำไม
ถ้าฉันเป็นสิวอ่ะฉันไม่ขึ้นหน้าแกฉันเลือกหน้าขึ้นเหมือนกันนะ
นี่อย่าไปคุยกับมันเลย วันนี้อยากมาสระผม
สระผม
หัวละเท่าไหร่จ๊ะ
อ่าสระผมสามร้อย
อะไรนะ
สามร้อย
แพงไปเจโยง
จะเท่าไหร่ล่ะ
ต่อคำเดียว
คำเดียวนะ
อ่า
เท่าไหร่
ยี่สิบยี่สิบ
มึงต่อทีร้านกูเจ๊งเลยนะ
จะเจ๊งยังไงเรารู้จักกัน
จะสระใช่ไหมยี่สิบเนี่ย
ก็จะสระสิ
งั้นนอนขึ้น
เออก็แค่นี้แหละ
แล้ว เดี๋ยว เอา
เอาโอ๊ะ
เอา
เอาโอ๊ะโอ้โห
โอ้ย
เอาออกไปทำไมอ่ะ
นอนอย่างนี้หัวมันก็เลยอะสิ
อ่ะแล้วจะทำยังไงอ่ะเอาเอา
ไม่เป็นไรเดี๋ยว เดี๋ยวตอกหัวคืนให้
โอ้โอ้โอ้ยเดี๋ยวเจ๊ยง เจ๊ยงทำอะไรอ่ะ
หัวมันเลย
หัวไปเลยแล้วทำไม
ก็ตอกหัวคืนไง
โอ้โถบอกให้นั่นขยับลงไปมันก็ได้ดิ
เออจะไม่รู้เหรอว่าบอกได้
เออก็บอกเอากระเถิบขึ้นไปหน่อยอ่ะฉันก็ขยับอย่างเงี้ย
เธอไปหน่อย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำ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 
เอาน้ำอะไรกัน
เดี๋ยวนี่นี่ โอ๊ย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  โดน
เจ๊ยง
อะไร
แล้วทำไมเจ๊ไม่บอกว่าลูกกอจะได้เอาน้ำวาง
เรื่องมากจริงดูไอ้เพื่อนหน่อย
บอกเจ๊แล้วเชียวทำธุรกิจกับคนในปัญหาเยอะนี่ถ้าตัดขนหมานี่ไม่มีปัญหาอะไรเลย
ใช่ทำธุรกิจกับคนนะปัญหาเยอะกูถึงได้รับมึงมาไงมึงไม่ใช่ผู้ใช่คนไง
ใช่
เอาเจ๊จะสระไหมเนี่ย
สาสิ
เจ๋ยเรื่องมากว่ะ
อ้าว
พี่นอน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  พี่นอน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  นอนเลยนอนเลย
ไปเรียกพี่ทำไมเนี่ย
อ๋อพี่นอนเถอะ
นอนนอน เร็วเร็ว อ่ะ นี่นี่ นี่น้ำยา
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
นี่มันน้ำยาล้างจาน
ก็ใช่ไง
เอ้า
ก็น้ำยาล้างจานไง
แล้วทำไมไม่ใช้น้ำยาสระผมอ่ะ
เอ้า
โอ้โหเฮียมีสมองไหมเนี่ย
เอ้า
ขนาดจานยังสะอาดเลยและแค่หัวเฮียเนี่ย นอนไป
เร็ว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  เออสะสม
เออดีดีดีจ้ะดีจ้ะเออโอ้ย
โอ้
นี่เจ๊ยง
อะไร
เกาให้มันทั่วทั่วสิเกา
เกาแค่นี้ยังจะให้เกาทั่วๆได้จัดให้เกาทั่วๆเอา
เออ นี่ โอ้ย อะไรของเจ๊เนี่ย
เอ้าก็บอกให้เกาทั่วๆไง
ไอ้เกาทั่วๆเนี่ยเขาหมายถึงเกาให้ทั่วหัว
อ๋อ
ขอโทษด้วยเฮีย
อ๋อ
เฮ้ย
อ๋ออืมอืมอืมเอาเอาจะนอนทำไมเล่า
อะไรอีกอะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จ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 แล้ว
เอาแล้วทำไมไม่ล้างหัว
อ่ะยี่สิบบาทสระอย่างเดียวไม่ล้างอย่า
อะไรนะ
กูไม่ได้พูด ทางนู้น
ยี่สิบใช่ไหม
ยี่สิบสระอย่างเดียวไม่ล้างจะไปล้างไหนก็ไป
เอาไปเลยอีเจ๊ไปล้างบ้านก็ได้
ไป
ทุเรศวางไว้ทำไมให้กูลื่นเหรอ
อ่า
เอาเลยเอาเลยเต็มที่
กูรู้มึงทำได้มึงเคยเล่น
กูไม่เล่น